เอาละครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผมวิ channel นะครับวันนี้ผมจะมาแจก combo อ่าเป็น combo ผลมืดหมัดซุปแล้วก็คาบุชะแล้วก็เรนโกคุนะครับก็ อันนี้เป็น combo one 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 shot นะครับก็ ไม่ไม่ไม่ยาก อะไร อะไร อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า อ่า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  อ่าเปิดเฉย แป๊บหนึ่ง นี่ครับคอมโบก็จะประมาณนี้เลยนะครับอ้าว เออเออช่างมัน มา อย่างแรกเลยนะครับก็รอรอรอ skill ก่อน combo นี้ครับไม่ยากครับเอาเป็นว่าแบบพวก สองจุดห้า ตายแบบเวลาลากเข้าหัวใช้ได้แน่นอนนะครับผมเป็น combo one shot ไม่ไม่เกลียดมาก skill แรกนะครับก็ดูดดูดเลยใช้ skill ไหนอะไรครับพอดูดเสร็จปุ๊บใช้มาซุป skill Z ไปครับ skill Z เสร็จแล้วครับคาบูชาต่อ แล้วก็เรนโกคุสอง skill แล้วก็ skill C หนึ่งทีถ้าถ้าถ้าโดนก็ damage ประมาณพันพันแปดประมาณนี้เลยนะฮะ อืมเงี้ย แบบไม่ใช่พันแปดดิหมื่นแปดอะไม่ไม่ตายก็ไม่รู้จะยังไงดู ทำไมทำไม แซด ขับจ่าไป พันเก้า หมื่นเก้าดิ อิ ต่อให้ อุ้ยบินได้ นี่คิดว่าประมาณนี้เลยนะครับผมนะแบบคอมโบนี้ก็ค่อนข้างแรงนะเดี๋ยวผมแบบไปลองกับคนให้ดู C หนึ่งที
โป โปหมาโป หมาโปไอ้ควาย
โปอะไร
มันโป รู้เลยนะไอ้โง่
ตุ้ม ได้ไหม เอาละฮะจังหวะนี้ก็ได้ปาดมาหนึ่งทีอุ้ยโดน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 
โฟเห็นไหม แล้วเราจะไม่งงใช่ไหม
เอาละฮะคนดูสถานการณ์ตึงเครียด
Five
ล็อกคาบุชะชะ
seven
เป่าไปอุ้ยเป่าไม่โดน
อ้าว ten เห็นไหม เห็นไหม
อ่า มืด
นี้ก็ได้หรือหรือจะหรือจะอย่างนี้ก็ได้
มืดกลับอ่ะ
สามทุ่มครึ่งนะ
เออ
เดี๋ยวถ้าสัญญาณสัญญาณนี้สองทุ่มต้องกลับเลยนะ
ปึ๊บ คาบุชะลงน้ำ ปั้ง เล่นก็คุดลงน้ำลง ลงน้ำอีก
พี่วิน
เราโดนแมวอยู่ไง
ข้างบน
ปึ๊บ ไม่โดนไม่โดนลงน้ำลงน้ำ
พันสามทุ่มครึ่ง
เราอย่าย้อนไปสิ
มาดูมาดูกลับ เฮ้ย
อย่าย้อน
ตุ้ม ลงน้ำลงน้ำลงน้ำเฮ้ยไม่ลง
อ่ะเราเอามาทีตรงตรงนี้โฟเนี่ยติดกันเนี่ยก็โฟแล้ว อืม
อืม ไม่ติดจมูกต้องนะ
อ่าแล้วนี่
นี่
ใช่
ตายโอเคเรียบร้อยเป็นไง
ตอนเช้าพรุ่งนี้ตกนะป้ารู้
คอมโบช่างมัน เน้น skill โดนก็พอ
ป้า
ปิดคลิป